เลยวะ บนตึกผมบนตึกผมยิงมัน มันลงมาแล้ว
โอ้โหตรงไหนยิงเยอะแยะวะเนี่ย อ๋อตรงนี้
ข้างหลังก็เข้าตรงมันวิ่งมา
อ๋อน้ำแข็ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ตายไอ้สัตว์หลังเข้าไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหหลังเข้าอ่ะ
เพื่อนพาลง
แต่ลงนี้ก็ดีนะลงนี้ลงไปอัดเมืองต่อคือดีเลยนะ
หาสไนไปยิงหัวแม่งเลยเฮ้ยเฮีย
มีคนเหรอ
เอาน็อกเฉย
มาถึงก็เอาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เออเพื่อนแม่ง
ปืนก็ไม่มีโอ้โห
เพื่อนแม่งพาโดดลงมายิงเลยเฮีย
อะไรวะ
ไปหาตบหัวเลย
เฮ้ยไม่มีปืนเอ้ย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
มาไอสัตว์
เออเอามัน
Shield is ready to go.
ไอ้หัวไฟ
ยัง
มีนะเสียงมีอยู่
โอเคพี่
เดี๋ยวมันอยู่บนกำลังกำลังโดดมันกำลังโดด
มีตัวที่ตกลงมาแล้วนะ
มันลงข้างหลัง มันลงข้างหลังมันลงข้างหลัง
วางตรงประตูเนี่ย โอ้ไปไหนกันอ่ะ
ยังไงได้ไง
ถ้าถ้าไอ้รูปตีนสีแดงนี่คือมันอยู่ข้างบนเราใช่ไหม
อ่ะ
ขอสามเอ็มแพ็คแล้ว
เฮ้ยข้างหลังยิงไอ้เหี้ย
โอ้ มีข้างบนอีกเหรอ
โน่น
Lightning speed reload coming up.
โอ้ยมันก็ปั๊มดิไอ้เหี้ย
แม่มันยิงมาจากไหนวะข้างหลังอ่ะ
น่าจะบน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 ดัดวะบนบนไอ้
อ๋อนู่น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 กระสุนมันมันหมด หมดกระสุน
เฮ้ยของใครอ่ะ
ของผมของผม
ตั้งเกาะมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
มาดิโอ้ยสัส reflex กูยังเร็วอยู่นะ
เอาอะไรมา มาวะ
I'm busy bandaging.
เฮ้ย โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย รถมาว่ะ รถมาทางผม ใช่ไหม
เฮ้ยมีรถแมงมุมด้วยข้างบนเดี๋ยวเอากูลงไปถล่มเมืองแม่งเลยไอ้สัส
ใช่
เออป้าเขามาเนี่ยว่ะลืม
มีปืนอะไรที่ดีกว่าปืนตรัดตรัดตรัดนี่ไหมเนี่ย แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ มีแต่ปืนแบบเนี้ยเหรอ
เฮ้ยมีคนลงอีก
เฮ้ยคนลงคนลง บนบนบนนี่บนนี่
บนลูกอะไร
บนลูก
บนลูกใช่ไหมได้เลยน้องพี่เดี๋ยวพี่จัดให้ชอบเล่นที่สูงชอบเล่นที่สูงใช่ไหมน้อง
อ่า
ปัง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 โอ้โหไม่โดนโดนนัดเดียว
ไป
น็อกไปดิ
เออ แค่ไปเอาจูปิเตอร์จากไหนวะน่ะ โอ้ได้เลยแล้วจูปิเตอร์ลูกพ่อ
ตาย เพื่อนโดน กูไม่อยากช่วยมึงเลยว่ะมึงแย่งตัวกูเล่นอ่ะ กูอคติว่ะ มันอยู่ไหน
ยิงก่อน
ลงไปถล่มเมืองดีกว่าปะ
ไป ไปถล่มเมืองเลยเอานิวเคลียร์ยิงถล่มเมืองอย่างเงี้ย
เราต้องลงจากชิดไอ้คนภูเขานี่ใช่ไหมเนี่ย ที่เราชอบยิงกับมันบ่อยๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จูปิเตอร์ไม่ใช่เมืองคานิวาลมีคนที่ไหนเนี่ย
ไงนี่ไงนี่ไงนี่ มีมีมีเยอะเยอะเยอะ
โอ้โหยิงมาเลยว่ะ นี่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยบนบนเหตุบนบนเหตุบนเหตุบนเหตุ
แรดบนเหตุโดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว
เฮ้ย
เจ็บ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 
เฮ้ย
ไม่มี scope เว้ยใครมี scope
โอ้ยเฮ้ยยิงพลาดไอ้สัตว์เอ้ย
นู่นกระโดดกระโดดดึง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 นั่นเหรอ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
โดนบาร์โดนบาร์พี่
ไม่มี scope ยิงกับมันอะ
เออ
แค่แคกน็อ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 กตายตาย
ว้าว
ตาย
อ่า
ตายเอาดิ
เอาอีกมีอีกมีอีกเพื่อนมี เนี่ยเห็นไหมโดดอยู่บนฟ้าเนี่ยเออนั่นแหละ
ต้องมีสักสี่คันในถล่มยิงแน่
เออว่ะถ้ามีสักสี่คันนี่เป็นยังไงวะอยากรู้อ่ะ
ตายโดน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 
ลงบ้านนี้นะ ได้เห็นสโคปแล้ว
เฮ้ยออกมาข้างนอกว่ะ เฮียนี่ออกมาข้างนอกว่ะ มันเจ็บนะตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยด้วยรั้วรั้วรั้วพี่
Dang it!
เห็นไหมรั้ว
ไม่พี่เจ็บพี่เจ็บพี่ลงรถ
เฮ้ยปาระเบิดสแกนมา
พี่ลงรถพี่ลงรถ
เอาไอ้เหี้ยอยู่บนเห็ดตัวหนึ่งพี่ระวังนะ
บนเห็ดเหรอพี่จัดให้น้องพี่บนเห็ดเหรอ
แคกแคก
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเสียงเหี้ยอะไรวะ
Time to fly!
บนตึกผมบนตึกผมยิงมัน มันลงมาแล้ว
โอ้โหตรงไหนยิงเยอะแยะวะเนี่ย อ๋อตรงนี้
ข้างหลังก็เข้าตรงเราวิ่งมา
อ๋อน้ำแข็ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
โอ้โหหลังเข้าอ่ะ
ไอ้สัตว์หลังเข้าไอ้เหี้ยโอ้ เหี้ยพี่ตายพี่เกิดพี่เกิดพี่เกิด
หลังเข้าเฉยโอ้โหหลังมาเป็นตี้เลยพี่
ฉีกไปฝั่งนู้นฉีกไปฝั่งนู้น
เพื่อนเราเสือกไปลงทางนู้นนะ
เพื่อน
Has returned.
เพื่อนไปลงที่เดิมอ่ะ เพื่อนน่าจะอ้อมหลัง
Land here. Not a bad idea.
อ้อมหลังไม่มีอะไรแล้วของไม่ใช่มี
ก็นั่นแหละ โอ้ อย่างเหี้ยเลยโอ้โหเต็มตี้เลยบนนั้นอ่ะ
มันยิงกันอยู่เนี่ย
I sense danger.
โอ้โหถ้ามีบาร์นี่พี่ฮัทได้เก็บฟรีพี่ฮัทพี่ฮัทมันปั๊มกินฟรีได้ไหมอ๋อไม่ได้เลย
ไม่มีปืนระยะไกลเลย
เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมีเกาะเอ้ยทำไมมันหันมายิงแบบแหลกๆงั้นวะ
โอ้โห
อะไร
เออ
เออนั่นแหละ
ทำไมหันมายิงแปลกๆไม่ใช่โยอิมบอทแล้วนะพี่ฮัท
ทำไมเป็นอย่างไง
อิมช่วยเลงมั้ง ไม่ว่านะ
อยู่ๆก็โผล่อยู่ๆก็หันมายิงไอ้เหี้ย ต้องใช้บาร์จริงแล้ววะไอ้เหี้ยต้องหาบาร์ใช้ไม่เจอบาร์แล้ว
เจอแต่ไม่มี scope ไอ้เหี้ยยิง no scope อย่างเดียว
สี่นี่นี่รั้วมีรั้วข้างหน้ามึงเนี่ยตัวหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยข้างล่างนี่ครบตีเลยนั่นน่ะ
ไปมึงต้องไปมึงต้องลงไปชุบก่อนอะ
รอ อะไรล่ะ
Airdrop delivered.
เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลย
A new Reaper has arrived.
A new beginning. A little warm up first.
ญาติเขาอยู่ไหนอ่ะ
พี่ตายพี่ตาย
บอกเลยเหลือแต่เพื่อนคนเดียวอะ
ไม่ไม่มีบอยบอยเกิดแล้วบอยเกิด
เอาเหรอ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้เรากี่ตัว
ไปชุบพี่ให้ได้อะ
นั่นแหละว้าวเชี่ยตั้งโลกเชี่ยอะไรเนี่ย ก่อนวงจะมาด้วยนะ โอ้
ไปไปไปมันมันต้องไปแล้ว
เอามันอยู่บนนี้ ทันไหมเนี่ยวิ เตรียมปั๊มเม็ดคิดเลยกู
วงเข้ามันไปดักรอกันในวงอีกแล้วนะ
โอ้โห ทันอยู่ว่ะ
Ha ha! Maggie has returned.
แพทเก็บเกาะอะไรแล้วน่ะข้างหน้าน่ะ โอ้ไปดักรอนู่นละ
เราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวง
Survival bonus.
ใช่เพื่อนโอ้โหข้างหน้าเพียบเลยเนี่ยหลังต้นไม้เนี่ย
อ้อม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 ฝั่งไหนได้บ้าง ไปฝั่งเพื่อนไปฝั่งเพื่อนบอย
หน้าต้นไม้นั่นเลยน่ะ
บอยมาฝั่งเพื่อนนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั๊มยาแป๊บ โอ้วงแรงยังว่าไอ้เหี้ย ไปถึงเพื่อนไหมเนี่ยไม่คิดก็เหลืออันเดียว
Using medkit.
Scars and medals for an officer.
ตรงนี้เองบอย ตรงนี้ตรงนี้
Supply ship en route.
โอ้ยาหมดแล้วนะ
พี่ก็หมดอ่ะ
อีกสี่สิบวิ เอาชีวิตรอดมาได้ยังไงวะ เออ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเราเก็บได้ว่ะ
แต่เดี๋ยวผมพอก่อนนะตรงนี้ไกล
อ่าพอแล้วโอเคโอเคโอเค
Start delivering airdrops.
บอยมาบอยบอย
กำลังไปพี่กำลังไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดไหมหรือว่าอยู่ข้างล่าง
Airdrop delivered.
ข้างล่างดีกว่าเนาะ
ครับ เพื่อนเราก็อยู่ตรงนู้นนะ สองตัวเลยนะเพื่อน แอดไปไหน
มันอยู่ข้างบนเรามันอยู่ข้างบนเรา จะเอามันไหมล่ะโดดทำไมนี่พี่ยิงได้เลยนะ มันลงแล้วมันลงไปนู่นแล้ว
I sense danger.
โอ้โดดหัวชนอีกไอ้สัตว์เอ้ย
นู่นนู่นนู่น อีฟรีอีสปอร์ตได้นะจริงๆอ่ะ เพื่อนเราเอาเรือ มาว่ะ
I sense danger.
ตาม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 อุ้ย
Hey, I got ambushed!
Two enemy squads remaining.
Open fire! Reloading. Shield is ready to go.
โอ้
สามสามบอย
อะ
ตรงนี้ตรง นี้
I sense danger.
น็อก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 
สวย
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
ตรงนี้ตรงนี้
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักสองตัวเอง
โอ้ยเฮ้ย
สวยสวยสวย
โอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
They know that we're calling it bluff.
เฮ้ยบอย
Hey, it's too late to try to go contain it.
ค่อยๆเล่น น้อง
A generation fueled by creation.
เฮ้ยมันดึงมันดึงมัน
We live lives on a small screen nation.
ดึง
We control the airwaves, no negotiation.
สวย สวย
I refuse to think we need saving.
วู้ไอ้เหี้ย แชมป์ได้ไงวะ
Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious,
รอดมาแชมป์ได้ไงเนี่ยงงมากเลย
เออไอ้เหี้ยจากที่ไม่น่ารอด
Keeps you up at night, yeah.
โอ้โหเอ้ยได้
Make all the demons quiet, yeah.
เฉย
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that.